อนุรักษ์เรื่องราววิถีชีวิตแบบนี้เอาไว้ให้เยาวชนคนรุ่นหลังได้เรียนรู้กัน
สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินข้าวเช้านำสาวแดงค่ะ มีป่นกุ้งค่ะ แจ่วกุ้ง มีผักหอมลวก ผักกาดหิน ไข่ต้ม หมูทอด ข้าวผัดผักมื้อเช้าค่ะ ใส่บาตร ราดข้าวไปเลยค่ะ มาค่ะ มากินข้าวเช้านำสาวแดงนะคะเด้อ ป่นกุ้ง แจ่วกุ้งค่ะ บ่ได้นึ่งข้าวเหนียวค่ะ กินข้าวเจ้านี่ล่ะมื้อนี้ อืม กินข้าวเช้าตอนสิบโมงครึ่งค่ะ ผักกับคุณยายล่ะค่ะ เพิ่นปลูก เพิ่นมาขายให้ อุดหนุนเลาผักหอมลวก กินแล้วมีประโยชน์ค่ะ <laughs> อากาศร้อนค่ะ พอเดือนเมษาสิบ่ อยู่ได้บ่ <laughs> ร้อนปานนี้ ป่นกุ้ง กุ้งสดสดค่ะ กุ้ง กุ้งฝอย กุ้งเต้นบ่เพิ่นเอิ้น คนในบ้านเพิ่นไปหามา เพิ่นมาขายให้ ยี่สิบบาทค่ะ กินบ่เบิดหลาย กินข้าวทักทายกันนะคะ ไข่ต้ม ใส่กับแจ่ว อืม ทางเพิ่นได้หยังกิน น้อค่ะน้อ ได้กับข้าวหยังกินน้อ แดดได้ก็เก็บผ้าปูที่นอน ปลอกหมอนไปซักค่ะ อากาศ เก็บหมอนเก็บหยังเอาไปตาก ผักกาดหินแล้ว แต่บ่หิน <laughs> ผักสดๆจากสวน คุณยายเพิ่นปลูกเองค่ะ ปลอดสารพิษ ไม่ต้องไปซื้อผักตลาดไงค่ะ ยายเรามาขายหา เอาละค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะเนาะ คลิปมันจะยาว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้สาวแดงนำเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ